Garmin VivoActive3Music นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นชุดฝาหลังของเดิมนะครับ ที่ขายึด สลักสายนาฬิกาหักนะครับ ไม่สามารถใส่ สายนาฬิกาได้ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะชาร์จไฟ ขึ้นสถานะ 87% นะครับ ก็ต่อสายชาร์จนะครับ กระจกเซ็นเซอร์ใสเหมือนใหม่นะครับ จุดชาร์จก็เหมือนใหม่นะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวจะวางไว้ที่บน มือนะครับนี่นะ การ touch screen ก็สามารถที่จะ touch เลื่อนลงเลื่อนขึ้นนี่นะครับ สามารถ touch screen ได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวตรงนี้รอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับนี่นะฮะก็สามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็นำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ก็ตรงนี้ย้อนกลับก็สามารถทำงานได้ตามปกติ ต่อสายชาร์จนะครับนี่นะฮะ สายชาร์จก็ขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ ก็ตรงนี้เราใช้อะไหล่Garminแท้ 100%นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการนะครับแล้วก็แนะนำนะครับว่า เครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมนะครับ ก็การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่น ลุยฝนได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ